สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเซิร์ฟเวอร์ หกหกหก นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปลดรูนอมตะ ulti กันนะครับ บอกเลยว่าพอปลดแล้วเนี่ยเราสามารถใส่ gem ได้ สาม เม็ดเลยนะ สูงสุดนะครับ สาม เม็ดเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังเรานะครับจะขึ้นเท่าไหร่นะ ก็ก่อนจะไปดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร member เริ่มต้นที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม One Punch Man แพ็กใหม่มาแล้ว twenty-four Pay จัดให้ หก ปองเพียงแค่ สิบเก้า บาท เติมไวปลอดภัยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้โค้ด RiLyn ลดเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ twenty-four Pay คุ้มแบบนี้มีที่เดียว มาเรามาดูกันก่อนนะครับว่า ไหนรูนอมตะ ulti ของเรานะครับ ก็ อยู่นี่เลยนะ นี่เรามาดูอมตะ ulti นะครับ ก็ได้จากการ ที่ จี เอ็ม แจกให้มานะ เออ ก็จริงๆรูนอมตะ ulti เนี่ย แหล่งที่มานะครับ มันมาจากหลายส่วนได้นะ ก็คือจากยอดเติมนะครับ มีจากตัวผมหาก่อน อยู่ไหนนะ ไออันนี้ อันนี้ มาจากอันนี้ได้หนึ่งนะครับ เอ่อ อยู่ไหนนะ นี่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 อยู่นี่อยู่นี่ ตาบอด ตาบอด นี่นะครับ แลกได้นะครับ ร้อยแปดสิบ อันต่อ ต่อหนึ่งเดือนนะครับ ต่อต่อเดือนนะ ก็แลกได้นะครับ ต้องใช้รูบิก ร้อยแปดสิบ ก้อนเลยนะ ผมมองว่าค่อนข้างแพงนะครับ มันก็เลยแบบไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แล้วก็มีจากตัวของ นี่นะครับ จากตัวร้านค้าเจมสีลุงนะครับ อันนี้ก็แลกได้นะ อีกหนึ่งอันนะครับ แต่ผมน่าจะไปแลก รูนบิดเบี้ยวนะ เพราะว่ารูนบิดเบี้ยวเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับ ในตัวของรูบิกนะ ผมก็เลยมองว่าเออมาแลกอันนี้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวรูนมาตากค่อยแลกทีหลังก็ได้นะ เออไม่ต้องรีบนะครับ ก็ แล้วอีกอย่างนะครับ จากยอดเติมนะ ซึ่งผมเอามาจากยอดเติมนะครับ ตรงนี้นะ ก็ไม่เปิดยอดเติมให้ดูแล้วกันนะ ก็มันมาจากยอดเติมนะครับ ก็ไปดูเอาลองลองลองคิดเอาว่าประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็ไหลจนได้ยอดเติมอ่ะ เออ โอเค มา เรามาใส่กันดีกว่านะครับ ก็รูนอมตะนะครับ ulti นะ เออ พวก ulti เนี่ย จะเวลาจะปลดนะครับ วิธีการปลดนะครับ ต้องปลด แบบวิวหนึ่งก่อนนะครับ แบบธรรมดาวิวหนึ่งก่อนนะ ถึงจะปลดแบบ ulti ได้นะครับ ซึ่งผมก็ปลดแล้วนะครับวิวหนึ่งนะ อันนี้ปลดเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ gem ทุกอัน เรียบร้อยเป๊ะ อ่ะ ไป ลุยเลย แล้วก็จะกดมาบึ๊บเท่าไหร่บึ๊บมาบึ๊บ โอ้โหหนึ่งแสนหนึ่ง เพิ่มมาเป็นแสนเลยเลยครับพี่ เพิ่มมาเป็นแสนนะ ซึ่งเวลาเราปลด ulti นะครับ เราจะได้ตัวโล่แบบโกเคสึนะครับ มันก็ สามารถโอเคนะ ก็โอเคนะครับ แต่ว่าใน meta ตอนนี้ผมมองว่า ไม่มีผลนะครับ เพราะยังไงเดี๋ยวกาโร่มาด้วง เอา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 แค่ตอนนี้แล้วกันนะ ก็มีด้วง มีตัวของอัศวินที่สามารถทำลายโล่นี้ได้นะครับ มันก็เลยแบบไม่มีผลนะ เออ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แล้วก็ปลดมานะ เพื่อเราเอา status จากเม็ด gem นะครับ นี่ ใส่ได้สามเม็ดอะทุกคน มันใส่ได้สามเม็ดอะ เรามีอยู่แล้วสองเม็ด อีกเม็ดหนึ่งเราไม่มีนะ เรายังไม่ได้หาเพิ่มนะครับ เพราะว่า เออ เดี๋ยวดูดิมันเราได้หรือเปล่าวะ โอ้เราขาดเม็ดหนึ่งเราขาด gem หนึ่งป่ะ โอ้โห ตายแล้ว เรามีอยู่สิบใช่ไหม เราต้องได้สิบห้าซึ่งผ่านด่านเราได้สี่ เราขาดเม็ดหนึ่ง โอ้ ไม่นะ ไม่นะแอนนาคิน ไม่เป็นไรเรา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 ใส่แค่นี้ก็ได้ไป อันนี้นะครับเพิ่ม damage ทั้งหมดนะจาก ulti นะครับแล้วก็ใส่ไปนะได้เท่าไหร่ดูดิหนึ่งสองสามบึ๊บบูมโอ้โหหกแสนสี่ เพิ่มมาทีละหกแสนนะ อันนี้ก็ลด damage ulti ทั้งหมดนะครับ ใส่ไปบึ้มโอ้โหหกแสนห้า เพิ่มมาล้านสามอะ พลังเพิ่มมาล้านสามอะเพิ่มมาล้านสามอะอันนี้คือเราเดี๋ยวเรารอแรกนะอันนี้คือยังไม่มานะครับไอตัวข้ามเซิร์ฟนะส่วนผ่านด่านเนี่ยเราได้ ไม่ถึงนะเราได้แค่สี่ก้อนนะเดี๋ยวเราไปเก็บก่อนแล้วกันนะ เออ นี่นะครับก็รูบิกหาได้จากตัวผ่านด่านครับตรงนี้นะ ซึ่งเราน่าจะเลือกตัวของอืม ดาบแล้วกันนะไปคมดาบเพื่อคมแฝก แล้วก็ซื้อรอบเพิ่มนะครับอีกสองรอบนะเพื่อให้มันได้นะครับ ลุยเลย ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ปลด rune ulti นะซึ่งนั่นแหละเราก็จะมา ผ่านด่านเรื่อยๆนะครับเพื่อ เก็บ rune นะครับ เก็บเม็ด gem นะคือผมเนี่ยจะเป็นคนที่ว่าไม่ได้เอา รูบิกเนี่ยไปแลกตัวของไอ้นั่นเลยนะตัวของ ulti เลยนะเพราะว่า ผมมองว่าเม็ด gem เนี่ยค่อนข้างค่อนข้างเทพซ่ากว่านะรอเม็ด gem เต็มก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยเม็ด gem อ่ะผมว่าจะคาไว้สักแบบ สักหก สักสักห้าสักหกอ่ะแล้วค่อย แล้วค่อยเก็บเอานะแล้วก็เอารูบิกที่เหลือเนี่ยไปแลก ulti เอานะครับ อืม ไปลุยต่อ พอเม็ด gem เนี่ยพอมันพ้นเวลสามนะครับเพราะพอมันเป็นเวลสี่เนี่ยเวลสี่ห้าหกเจ็ดเนี่ยมันได้ status ที่เยอะมากๆนะครับพอแบบเวลหนึ่งถึงเวลสามเนี่ยมันจะได้ไม่เยอะนะครับ มันจะได้แบบกระนิดกระเมียนอ่ะมันได้แบบโอ้ย ขึ้นมาแบบหลักหมื่นอ่ะเออขึ้นมาหลัก อ่ะหลักแสนก็ได้หลักแสนแต่แบบมันแสนไม่เยอะอะไรเงี้ยแต่พอเป็นเม็ด gem แบบ สี่ไปห้าห้าไปหกหกไปเจ็ดเจ็ดไปเอ้ยห้าไปหกไอ้สี่สี่ไปหกไอ้สี่ไปเจ็ดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ สี่ไปเจ็ดนี่คือขึ้นกันมาหลายล้านนะ เออแบบของโคตรดีอ่ะ คือใครวัดกับสายเติมเยอะเยอะไม่เยอะแล้วแบบใคร manage skill เอ้ยใครใคร manage ตัวของทรัพยากรเนี่ยไม่ดีเนี่ยคือตรงนี้พลาดเลยนะ บางคนแบบเติมไปสามแสนถ้าเกิดไม่เติม rune เลยก็ ก็ไม่ไปไหนนะครับเติมมาแต่ตัวตัวดำก็ไม่ไปไหนนะเออ มันอยู่ที่หลังบ้านเลยนะครับมันจะบอกเลยว่าหลังบ้านเกมนี้แพงมากนะครับแพงกว่าตัวละครเยอะนะ <laughs> ตัวละครนี่คิดประติ๋วเลยนะ แบบทรัพยากรหลังบ้านนี่คือแบบโคตรแพงอะ เพราะมันเยอะด้วยแหละเออ นี่นะครับแล้วก็กิโซนิกแล้วก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปลองดูซิว่าเรา กดตัวดำได้กี่ใบนะครับวันนี้นะนี่ ตอนตอนนี้เราอยู่ที่สามสิบใบนะ แล้วก็ต้องเผื่อกาโร่เดือนหน้า part สองไงเออ เดือนหน้ากาโร่ part สองไงแล้วเราจัดไปโบะแบบบึ๊บ โอ้ ร้อยสี่สิบเพชร เอามาทำไมก่อน ร้อยสี่สิบเพชร ไร้สาระมากนะ เอามาแล้วก็เรียกว่าไม่ได้ใช้ เอ๊ะแล้วเราเหลือเหลือเป็นเหลืออะไรวะอ๋อ ก็ว่ามันเหลืออะไร มาดูซิพลังเราเท่าไหร่ละ จิ้มไปเลย โบ๊ะไปอุ้ยหกล้านแปด คือจริงๆเนี่ยเรายังเหลือปลดตัวของ skill ไม่ใช่มันคือมันคือทักษะนะ ยังเหลือทักษะอีกนะครับทักษะอีกนี่เหลือกี่แผ่นนะสี่แผ่น สี่แผ่นยังไม่ได้ปลด อัศวินด้วยนะอัศวินนี่ก็ยังไม่ได้ปลดสักแผ่นนะครับก็ได้เยอะนะทักษะนี้ได้แผ่นละแสนนะเออทักษะนี้ได้แผ่นละแสนนะก็เยอะมากนะครับก็ลองคูณนะว่าลองคูณนะว่าจะได้เท่าไหร่นะครับลองบวกเอานะก็ ตีกลมๆอันนี้ก็หนึ่งใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่สี่ ห้าหก ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบอ่ะสิบก็ล้านหนึ่งอ่ะ ก็ล้านกว่าอะไรเงี้ย ก็น่าจะจบที่แปดล้านนะครับคือถ้าเกิดดันสุดไอดีนี้นะก็น่าน่าจะประมาณแปดล้านอืม น่าจะพอดี ก็ไปลองตีคนดูสิเอาสักคนหนึ่งแล้วกันนะเอาแบบเอาแบบไม่นานมาก รู้สึกว่าการตีคนคนหนึ่งนี่นานมากเลยนะ ไปลองตีพี่โปเต้ดูสิ พี่โปเต้นี่ก็ไม่ได้ไลฟ์เลยนะยังไม่เห็นพี่โปเต้ไลฟ์เลยหรือว่าเราไม่ได้ไปดูกันนะ มา พี่โปเต้ก็ไม่มีคอเด็กนะครับยังไม่ได้สุ่มนะแต่เราระเบิดไปก่อนเลยบึ๊บบึ๊บโอ้โหล้มข้อเข่าพับข้อเข่าพับ ข้อเข่าพับอีกพับอีกยังไม่พับ พับก่อนพับเร็วอัศวินพึบ เอายังดวงก่อน ซึบสองล้าน พับยังอื้อ ระเบิดระเบิดโอ้โหระเบิดระเบิดรัวๆเมื่อกี้เมื่อกี้ที่อัศวินตายนี่คือแบบจากไอ้นี่นะจากตัวของ พี่ก๊อตนะครับเพราะว่ามันติดอยู่ที่ปุ่มบอมใช่ไหมแล้วพอแล้วพอมันระเบิดมันระเบิดทั้งทีมนะครับ มันก็เลยร่วงไปนะแต่นี้คือไม่ติดสักตัวนะครับ เรียบร้อย บับ เหลือห้ารอบพี่ปเต้ พี่ปเต้เหลือใจเกิดห้ารอบแต่ยังฟันไม่เข้านะ เออแล้วว่ายังฟันไม่เข้านะอันนี้ เดี๋ยวบอกเลยว่าการโล่มานี่คือแบบ ปั้นสุดอะหกดาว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 อะคุณจะเห็นแบบแต่หกดาวหกดาวหกดาวอะในทีมอะ มีตัวเดียวนะที่หกดาวกาโร่ ตัวอื่นเอาไปดาวสองดาวพอ <laughs> หกดาวนี่คืออุปกรณ์นะไม่ใช่แบบ ดาวเหลืองนะเอาไปนั่นพอแต่ดาวดาวเหลืองนี่คือน่าจะห้าดาวเหลืองได้คิดว่า ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงคิดว่าน่าจะห้าดาวเหลืองได้ มั้ง เนี่ยต่อยไปเดี๋ยวดูดเลือดขึ้นมาโอ้โหดูดเลือดโคตรแรงแต่ก็ไม่รอด แต่ก็ไม่รอดแล้วบอกเลยว่าแกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่ ต่อยมาเข้าหรือเปล่าพี่ก๊อตไม่รอดไม่รอดว่ะ พี่ก๊อตนี่คือเอามาแค่กลางโลกจริงๆนะเอามาแค่แบบ ไม่เชิงกลางมันไม่ใช่กลางโลกดิเอามาแบบทำให้โล่เด็กมันหนาขึ้นแค่นั้นเนี่ย เอามาก็เท่แล้วไอ้แค่นี้นะ เผลอๆนี่ พี่ก๊อตบิวเลือดดีกว่าเลยนะเนี่ย แต่ก็ไม่ได้นะ เดี๋ยวกัดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวแบบระเบิดไม่แรงนะอันนี้ โอ้โหห้าหมื่นสาม โลเราคูณสองอะ โลเราคูณสองนะ แล้วแบบเตะเข้าไปเตะเข้าไป แล้วเห็นว่าเซิร์ฟเวอร์หกเจ็ดศูนย์นะครับมีตัวของเด็ก อาวุธเด็กแล้วก็มีตัวของ ซอมบี้แมนแล้วนะอันนี้ไม่รู้ว่าข่าวจริงไม่จริงนะมีใครรู้ว่าจริงก็เมนได้นะครับ ผมไม่รู้เลยนะ เออ บอกเลยว่าซอมบี้แมนนี่คือเร็วกว่าเกลวินนะครับถ้าเกิดมีอาวุธนะ เร็วกว่าเกลวิน part สองอีกนะ เพราะว่าซอมบี้มันแต่ว่าซอมบี้มันได้แค่ part หนึ่งไง เออ แถมเล่นได้แค่กี่เดือนนะ จนถึงโซนิกมา ไม่นาน บอกเลยว่าฝันไม่เข้านะอันนี้ฝันไม่เข้าแล้วฝันไม่เข้าฝันไม่เข้า เดี๋ยวเดี๋ยว meta กาโร่มานะนานกว่านี้อีก meta กาโร่มานานกว่านี้อีก ไม่ยื้อกันแบบ หกเจ็ด turn อะ turn ที่เจ็ดนู่นกว่ากว่าตาย ซอมบี้แมนลุกขึ้นมาโบะเข้าไป ด้วง แต่ส่วนตัวผมไม่ได้เอานะตัวของซอมบี้แมนนะครับเพราะว่า ไม่ได้เติมเยอะนะ เออ ข้ามข้ามไปนะใครจัดก็ ยินดีด้วยนะฮะ เอาเลยฮะเอาเลยอ่ะเอาเลยอ่ะ นี่ต่อยเข้าไป ต่อยเข้าไปต่อยเข้าไปเรียบร้อยอสูรหมดยังหมดแล้ว หมดแล้วด้วยนะอันนี้หมดแล้วด้วยนะ แล้วหมดแล้วด้วยนะหมดแล้วด้วยนะ หมดแล้วด้วยนะ หมดแล้วด้วยนะเหลือดวงตัวเดียวตัวท้ายแล้วน้องตายตายเหอะ บึบ เอาสวินปาดไป โบะ รอดได้ไงเนี่ย ยังอยู่อีกเหรอ โอ้โห ซีเซน โอเคเรียบร้อย ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้นะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ก็รอลุ้นนะว่าจะคลิปหน้าจะเป็นอะไรนะครับ โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ